ผักของเราก็มิได้อื่นไกล จักเป็น และผักกูด และยอดงามๆยิ่งนัก ผักกูดแลอร่อย นี่ ขอนไม้นี้แลใหญ่ยิ่งนัก เราไม่เคยมานั่งตรงนี้เลย และครึ่งวันเราจะนั่งตรงนี้แล้วกัน หากอยากจะเจอเรา ออกมาเถิด เราจะกลับแล้ว หากมีสิ่งใด หรืออยากจะให้เราช่วย ออกมาบอกเราเถิด สวัสดีเราหญิงเพชรเอง มิได้ถ่ายและคลิปนานมากๆเลย เหตุว่าเรามิได้ไปไหนด้วย แล้วก็เข้าป่าและนั่งสมาธิบ่อย แต่มิได้เป็นป่าไกลสักเท่าใด แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะนั่งสมาธิที่นี่แล้ว ยามบ่ายเดี๋ยวเราก็จะเดินทางและกลับไปที่บ้านของแฟรงค์ ที่เรามานั่งสมาธิที่นี่ใช่หรือไม่ เหตุว่าเราเจอน้องบัวและในยามนิมิตตอนที่เราและนั่งสมาธิ เขาบอกอยากจะเจอเราให้เรามาที่นี่ แต่เรามาอยู่สามและสามวันแล้วก็ไม่เจอเขาเลย หากเรานั่งและอีกครึ่งวันมิเจอเขา เราก็จะเดินทางกลับแล้ว มิแน่ใจว่าเขาอยากเจอเราด้วยเหตุใด เรานึกว่าเขาแลไปเกิดตั้งนานแล้ว แต่ก็มิใช่เลย เขาแลยังวนเวียนอยู่ เยี่ยงไรเดี๋ยวเราจะพาแลดูรอบๆ และจะชี้ตรงที่เรานั่งสมาธิให้ดูแล้วกัน ตอนนี้เป็นยามเช้าเรากำลังจะกินข้าว วันนี้เราจะกินมาม่า เรามานั่งสมาธิใช่หรือไม่ เราจะกินและเป็นมาม่า นี่มาม่าก็จะเป็นและผลไม้ที่เราเตรียมมา อาจจะไม่ได้เข้าป่าลึกนัก เห็นว่าฝนตกด้วย ที่นี่ฝนตกเยอะมากๆเลย ไม่รู้เพราะเหตุใด ทำไมในช่วงนี้ฝนตก แลเต็มไปหมด ไป น้ำของเราเริ่มจะเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินเก็บผักกันก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวกัน ผักของเราก็ไม่ได้อื่นไกล จักเป็น และผักกูด และยอดงามๆยิ่งนัก ผักกูดแลอร่อย นี่เราเตรียมสิ่งนี้มาด้วย แฟรงค์บอกว่าและหน้าฝนจะก่อไฟยาก ให้นำสิ่งนี้ติดมาด้วย เดี๋ยวเราจะขอและเดินหาผักกูดอีกสักหน่อย เพื่อที่จะนำไปใส่ในมาม่าของเรา แต่เรามาไม่ได้ไกลมากนะ แฟรงค์มาหาเรา แทบจะทุกวันเลย แต่แค่เราไม่ได้นอนที่บ้านและแค่นั้นเอง นี่ อาจจะไม่เยอะมาก เรากินแค่ผู้เดียว ทุกคนเป็นเยี่ยงไรกันบ้าง สบายดีกันหรือไม่เรามิค่อยได้ลงคลิปเลย และอีกหนึ่งต้นก็น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวเรานำไปล้าง และต้มกินมาม่ากันดีกว่า มาม่าของเราเริ่มจะเดือดแล้ว เราไม่ได้มาต้มและมาม่าให้ทุกคนดูนานเลย และเรานั่งสมาธิตรงนี้แหละ และตรงนี้ และด้านหลังตรงนั้นจะเป็นที่เรานั่งยามค่ำคืน จะเป็นที่ตรงนี้ที่เราแลยามนั่งค่ำคืน หากจะเป็นตอนเช้าเราจะลงมานั่งแลตรงนี้ เดี๋ยวเราขอกินและข้าวของเราก่อนนะ อร่อย และงั้นเดี๋ยวเราขอตัว และกินข้าวของเราก่อนเดี๋ยว หากเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะและไปนั่งสมาธิต่อไว้ไปเจอกันที่ตรงนั้นเลยน่าจะดีกว่า ขอนไม้นี้และใหญ่ยิ่งนัก เราไม่เคยมานั่งตรงนี้เลย และเมื่อวานเราจะนั่งตรงนี้แล้วกัน หากอยากจะเจอเรา ออกมาเถิด เราจะกลับแล้ว หาก มีสิ่งใด หรืออยากจะให้เราช่วย ออกมาบอกเราเถิด
หญิงเพชร ข้ามีอะไรอยากให้ท่านช่วย
มีสิ่งใด เหตุใดจึงเพิ่งมาวันนี้เล่า
ข้าอยากจะออกมานานแล้ว แต่ข้าออกมาไม่ได้
เหตุใดจึงออกมาไม่ได้หรือ
มันเหมือนมีอะไรบังข้าไว้อยู่ ข้าเลยออกมาไม่ได้
และบางสิ่งบางอย่างบังเจ้าไว้อยู่
ใช่
มิให้เข้ามาใกล้เรา
ใช่จ้ะ
อ๋อ และน่าจะเป็นเหล็กไหลที่เรานำติดตัวมาด้วย และตอนนี้อยู่ตรงนู้นและในย่ามของเรา มีสิ่งใดอยากให้เราช่วยสิ่งใดบอกมาเถิด หากเราช่วยได้เราจะช่วย
ข้าอยากจะกลับมาเกิด ข้าอยากจะกลับมาอยู่กับพี่น้องข้าอีกแล้ว
และในตัวเจ้ายังพอมีบุญอยู่ แต่หากจะกลับมา คงจักมิได้แลรูปลักษณ์เดิม และอาจจะมีสิ่งใดบางอย่างติดตัวเจ้ากลับมาด้วย เจ้าจักทนได้หรือ
ข้าทนได้จ้ะ ถ้าข้าได้อยู่กับพี่น้องข้า ข้าทนได้ แต่ แต่ข้าไม่รู้ว่าตอนนี้ร่างข้าอยู่ที่ใด ข้าไม่รู้ว่าข้าจะเกิดกลับมาเกิดได้ไหม
อย่างที่ข้าบอกเจ้า อาจจะกลับมา แต่อาจจะมิได้อยู่ร่างเดิม หากเจ้าจะอยู่แลรูปลักษณ์เดิม อาจจะแลมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไป หากเป็น ตามที่คนเรียกจักเรียกว่าแลปาน จะติดตัวเจ้า แต่ข้าไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ใดบ้าง แลตามเคราะห์กรรมของเจ้าที่จะติดตามตัวของเจ้าไป
แล้วพี่น้องข้าจะจำข้าได้หรือไม่
เรื่องนั้นจะต้องไปรู้เรื่องในในอนาคต ข้าบอกเจ้าไม่ได้หรอก แต่หากเจ้าอยากจะเกิดข้าก็จะช่วย รอข้าเสียหน่อย และข้าจะทำพิธีและช่วยเจ้าเอง
ได้จ้ะ
สบายดีใช่หรือไม่
ข้าสบายดีจ้ะ
เราเห็นเจ้ามาหาเราหลายครา นึกว่ามีเรื่องทุกข์ร้อนใจอันใด แท้จริงเป็นเรื่องนี้หรือ
ใช่จ้ะ ข้า ข้าแค่คิดถึงพี่น้องข้า
แลดีแล้วนั่งสั่งสมบุญต่อไปเถิด และนั่งสมาธิไปจนกว่าข้าจะกลับมาและรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่าง จะช่วยให้เจ้าและฟื้นคืนจากสิ่งที่เป็นอยู่ บ้าง
ได้จ้ะ ข้าต้องขอบใจท่านหญิงเพชรมาก ที่คอยช่วยเหลือข้า
นั้นยังไงข้าจะขอ นั่งสมาธิต่ออีกสักหน่อย
ได้จ้ะ
หากเจ้าอยากจะนั่งกับข้าสักประเดี๋ยวเพื่อจะสร้างบุญและตอบแทน นั่งเถิด และมาไวกันเสียจริง
อ๋อ
มีสิ่งใด
เมื่อกี้ท่านหญิงเพชรคุยกับใครเหรอครับ
เราหรือ
ใช่ครับ
คุยกับน้องบัว
ใครนะครับ
เห็นหรือไม่ น้องบัว
อืม
ไม่เป็นไรหรอกอีกไม่นานก็คงจะได้เจอกัน ไปเดี๋ยวเราและรีบกลับบ้านเถอะเดี๋ยวฝนเริ่มจะมาแล้ว
ใช่ครับ
ไว้อย่างไรเราจะไปที่ใดและทำสิ่งใดต่ออย่าลืมและติดตามชมเราด้วยนะแล้ววันนี้เราจะต้องขอตัวและกลับบ้านกับน้องหลงก่อน ฝนใกล้จะตกแล้วเราไปละ